สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่ตลาดนัดบ้านสวายตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม มาติดตามราคาวัวกันครับผม ตลาดเปลี่ยนมาเปิดทุกวันจันทร์แล้วนะครับ ตอนนี้ ดูจากราคาแล้วก็น่าจะอยู่เหมือนเดิมครับผม อีกนานเลยแหละ เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันแม่ลูกนะครับผม ชาโลเล่ ลูกกี่เดือนแล้วครับ
ลูกหกเจ็ดเดือน
ลูกหกเจ็ดเดือนเนาะ แม่เขาลูกกี่ตัวแล้วครับ
แม่ครับลูกประมาณสองตัว
ลูกสองตัวนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดนะครับ ความสูงแม่ก็ประมาณสักร้อยยี่สิบห้าได้อยู่ ลำตัวยาวๆ เจ้าของว่าลูกสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้
แก้วหรือว่าเขา
นี่ลูกเขาครับผม นี่ จ่ายลูกโอเคครับผมนี่ โครงสร้างดีใช้ได้ ราคาน่าจะอยู่แบบนี้อีกนานเลยครับผม ตามที่ดูแล้ว เกษตรกรอยากให้ทำใจไว้เลยครับผม เอสองหมื่นเจ็ด ลูกสองตัว ความสูงก็ประมาณสักร้อยยี่สิบห้าได้อยู่ครับลำตัวยาวๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้อีกทีครับ นี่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  วันนี้อากาศร้อนมากครับผม เพิ่งเก้าโมงกว่าเอง ตัวขาวหมื่นห้าอันนี้วัวสาวหรือว่าไม่ใช่ลูก
วัวสาว
วัวสาวเลย หมื่นห้าครับผมวัวสาวนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมเนี่ย ร้อยสามสิบบวกครับตัวนี้ ขาน้ำเลี้ยงนิดหนึ่งครับผมเอาไปเลี้ยงให้อ้วนนี่สวยแน่นอนตัวนี้ โครงสร้างดีแล้ว ชาโลเล่ ฝั่งนี้แม่ลูก เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ อากาศร้อนจริงๆครับผม โอเค วัยรุ่นเลี้ยงวัว <laughs> มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากกระสังบุรีรัมย์ครับ
เห็นเขาบอกว่ามีตลาดอะไรครับ อยู่ลำไปมงลำไปม่านมีจริงบ่ หรือไม่มี
เห็นเขาไปกันอยู่นะครับ
อ๋อเห็นเขาไปกันอยู่
ครับแต่ผมยังไม่เคยไป
อ๋อ ราคาเป็นอย่างไรครับวันนี้
วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
<laughs>
น่าจะอยู่แบบนี้อีกยาว
ใช่
วันนี้เอามาขายได้กี่ตัวแล้วครับ
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้เลย
ยังเลย
เพราะว่าอะไรครับ
ไม่ตรงไซส์บ้าง
อ๋อไม่ตรงไซส์ใช่ไหมโอ้กลไกตลาดเขายังไงครับวันต่อวัน มันไม่เหมือนกันบ่
ไม่ครับแล้วแต่เขาสั่งมา
อ๋อแล้วแต่เขาสั่งมาด้วย
ครับ
อ๋อครับผมวันนี้เขาต้องการไซส์แบบไหนครับ
ตัวผู้เล็กๆขาย
ตัวผู้เล็กๆใช่ไหมโอเคฝากเบอร์ติดต่อนะครับเสี่ย
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เออขอบคุณมากครับ วัวเยอะมากครับผมวันนี้ เพิ่งประมาณเก้าโมงกว่าเองนะครับ ไม่เจอเจ้าของครับผมเดี๋ยวให้ดูตัวผู้ครับ นี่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 ชาโลเล่ โครงสร้างใหญ่ๆนี่ลำตัวหนาๆเลยครับผม นี่ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่จริง ของเจ๊บ่ของเจ๊ตัวผู้บ่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเจ๊
ปวดว่าไรผูจะตายอย่างนี้นะ
เท่าไหร่
เปิดว่าหมื่นหก
หมื่นหกตัวผู้ใช่ไหม
เออเขาให้หมื่นสอง
แม่ลูกด้วยบ่
บอ
แม่ลูกไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่แม่ยายๆขายหมดแล้ว
แม่ใหญ่ๆขายหมดแล้ว ราคาไม่ค่อยดีใช่ไหมวันนี้
มันก็เหมือนทุกวันแหละ
มันก็เหมือนทุกวันทุกนัดเลยใช่ไหม
ทุกนัดแหละ
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดี
ครับขอบคุณครับผม
ดูดูไปราคามันจะขึ้นไหมหลังโควิด
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ ต้องขออภัยนะครับผมถ้าไม่เจอเจ้าของนะครับโอ้ คู่แม่ลูกนี่ก็น่าสนใจนะครับผมเนี่ย เออจ่ายลูกดีเลย นี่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  น่าเลี้ยงครับผมวัวแบบนี้ ฝั่งนี้ก็แม่ลูกเหมือนกันนะครับ อ่าเกษตรกรต้องทำใจไว้เลยนะครับผมราคาน่าจะอยู่แบบนี้แหละครับอีกนานเลยแหละมาจากไหนครับเนี่ย
จากสุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์เอามากี่ตัวครับ
สี่ตัวครับ
สี่ตัวมานไหมวันนี้
ไม่ไม่ครับ
ไม่เลยใช่ไหมโอ้โหราคาไม่ค่อยดีเลยวันนี้
ครับผมครับ
โอ้โหครับผม ส่วนตัวแล้วคิดว่าราคาจะอยู่แบบนี้อีกนานไหม
นานครับนาน
อีกนานเลยใช่ไหม ครับผมขอบคุณมากครับ ซื้อไปขายไม่ได้ก็เลยซื้อยาก
เราก็เลยไม่อยากซื้อ
ครับผม ราคามาลงขนาดนั้นเลยพ่อ นี่ครับผมจากปากนายห้อยเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ นายห้อยส้มปล่อย เอ้ ฝั่งนี้ก็แม่ลูกอีกแล้ว นี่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  แม่ลูกแม่ลูกอีกแล้ว โอ้ จ่ายลูกโอเคครับผมเนี่ย เอออันนี้แม่เขานะครับ
เลขเสาสอง
ความสูงก็ประมาณสักร้อยเซนนะครับ
โอ้ตัวนี้สี่หมื่นกว่าครับของเพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นห้องสี่หมื่นกว่าเลย ของเพิ่นเป็นเท่าไหร่ครับ
ของเสียตัวไหนครับเนี่ย เสียมามาดู
สังขะ
มาจากสังขะวันนี้มาดูราคา เนี่ยคนมาดูราคาเยอะครับผมวันนี้ <laughs> เป็นไงครับผมพอใจไหมราคาวันนี้ ไม่โอเค <laughs> นี่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับแม่วัวตัวใหญ่ๆ โอ้ตัวใหญ่มากตัวนี้ นานๆทีจะมีนะครับ ตัวใหญ่มาก สามหมื่นสองครับผม ตัวบักเอฟเลย มีลูกยังครับเนี่ย
ลูกเขาไม่ได้ให้มาครับ
ลูกไม่ได้ให้มาเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นวัวแยกลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมเปิดไว้สามหมื่นสองครับผมความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
จะไม่ร้อยห้าสิบบวกอยู่นี่
ร้อยห้าสิบบวกใช่ไหม
ใช่ครับ
ความสูงร้อยห้าสิบบวกนะครับผมเนี่ยตัวเนี้ยสูงจริงๆร้อยห้าสิบห้าได้เลยนะครับผมเนี่ย แยกลูกมานะครับผม เทาโบ๊ทเทาโบ๊ท เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้ครับผม นี่ สายหูสายหูครับ โอเคครับผม ของป้าไม่แต่ตัวผู้เลยบ่
ครับ
โอ้ เอามาแต่ตัวผู้เลย
ครับ
อย่างตัวแดงนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งรองไว้สองพันห้าครับ
หมื่นสองพันห้า
ครับผม
ตัวแดงเปิดไว้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับอ่าตัวใหญ่นะครับผมเนี่ย
สวยครับสวย
สวยเนาะ
สีเข้มครับ
สีเข้ม เลี้ยงยังไงก็โตครับผมโครงสร้างใหญ่แล้ว
ครับผม
อ่า ถ้าอะไรที่มีพื้นที่เนาะเอาไปปล่อยเนาะ
ครับ
เลี้ยงแบบใช้ระยะยาวเนาะ
อนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยตัวนี้
ไม่ต้องใช้หัวอาหารนะเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับผม
สีเข้มเข้ม
สีเข้มๆ ฝั่งนู้นด้วยบ่
ครับผมสามตัว
สีดำเท่าไหร่ครับ
ยกชุดครับ
ยกชุดเลยบ่
ครับผม
เท่าไหร่ครับยกชุด
สามหมื่นหกพันห้า
สามหมื่นหกพันห้าสองตัวนี้บ่
สามตัวเลยครับ
สามตัวนี้เลยใช่ไหม
ครับ
สามตัวนี้
โอ้ตัวละหมื่นสอง
สามหมื่นหกพันห้า ยกสามครับ สามตัวนะครับผม สามหมื่นหกพันห้า เอชาโลเล่ตัวหนึ่ง เอตัวผู้ทั้งสามนะครับผม ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ร้อยสามสิบ
สามตัวสามหมื่นหกพันห้า
ครับผม
มาจากไหนครับเสี่ย
จากนาบัวครับ
มาจากนาบัว
ครับผม
เป็นอย่างไรครับวันนี้ราคา
ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนเดิมครับ
ทรงตัวเลยใช่ไหม
ไม่ดีขึ้นครับผม
น่าจะอยู่แบบนี้อีกนานแหละ
ครับผมอยู่อีกนานครับ
อ่า อยู่อีกนานเกษตรกรที่คิดว่าราคาวัวจะขึ้นต้องทำใจแล้ว
ครับ ครับทำใจครับ
ครับผม
เพราะอนาคตข้างหน้า อาจจะมีการขยับตัวลงอีก
ครับผม
เพราะเป็นช่วงของธกส
เราคุยตามความเป็นจริงเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่าต้องยอมรับให้ได้นะครับผม
ครับ
ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
สองแปดเก้าหกครับ
สองแปดเก้าหก
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
เอ มาเจอเสีย โอ้ นี่คู่แม่ลูกครับผม วันนี้คู่แม่ลูกเยอะมากครับ แต่ไม่ค่อยเจอเจ้าของยืนอยู่นะครับ อ่า ต้องขออภัยด้วยจริงๆ นี่นี่นี่ แม่ลูกบอก
ไปดูฮอตบอกแกบอกแก
อ๋อขายไปเท่าไหร่แม่ลูก โอ้ปิดไปแล้วนะครับผมหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทอ่าปิดไปเรียบร้อย วัวน่าเลี้ยงมาก อ่า เอฟ ซี ที่ชอบวัวไทยนะครับผมเนี่ย วัวไทยวัวกระโดน ไม่ควรพลาดตลาดนัดบ้านสวาย น่าเลี้ยงจริงๆ
นี่นี่เอาลงไอ้ตัวนี้ให้ขาย
เปิดไว้หมื่นห้าร้อยนะครับ นี่ สวยนะครับผมตัวนี้เนี่ย ต่อรองได้นะครับผมราคานี้ <laughs> กี่เดือนนะครับเนี่ย
ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนแล้วครับ
แปดเดือนเก้าเดือนเนาะ อ่าแปดเดือนเก้าเดือน นี่ครับผม ให้ดูใกล้ๆนะครับ หมื่น ห้าร้อย นี่ครับผม แปดเดือนเก้าเดือนนะครับ ฝั่งนี้ด้วยไหม
ฝั่งนั้นขายแล้วครับขายไปแปดพัน
ฝั่งนี้ขายไปแล้วบ่
ขายไปแปดพันสองตัว
แปดพันไม่มีหมื่น
ครับ
นี่ครับผมปิดไปแล้วแปดพันไม่มีหมื่นนะครับ สองตัวนะครับผม ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวสี่พัน
ตัวละสี่พัน โอ้โห ปิดไปแล้วตัวละสี่พันนะครับ ตัวเมียด้วยนะครับผม อ่าฝั่งนู้นก็ตัวเมียเหมือนกันครับ ตัวเมียทั้งคู่เลย โอ้ วัวราคาหลักพันครับผมช่วงนี้ ราคาลงจริงๆมาจากไหนครับ
มาจากกระสัง
กระสังเนาะเนี่ยเรือตัวนี้นะครับผมเนี่ยยังไม่ได้ปิดนะครับ นี่ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ หมื่นห้าร้อย แปดเก้าเดือน โอเคครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ก็เบอร์
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองห้าแปด
สองห้าแปด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้า
ครับ
ขอบคุณมากครับ พ่อเลี้ยงวัวมานานยังครับเนี่ย
ก็ประมาณหกเจ็ดปี
หกเจ็ดปีเนาะแล้วมาเป็นนายฮ้อยนานยังครับ
ไม่ใช่นะเอามาขาย
ฮะ
เอามาขายชาวบ้านเอามาขาย
มาขายเจ้าของ
อ๋อ
ขายตัวมันหลายตัว
อ๋อไม่ได้เป็นนายฮ้อยเป็นชาวบ้านเอามาขาย
ครับ
ว่านี่เป็นวัวในคอกเลย
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
บอกหมดเลย
นั่นไม่มีตลาดเลยบ่
มันมีอยู่แต่มัน ลองมาดูที่นี่มั่ง
ตลาดไปทางนู้นก็ทางสารคาม
มันก็ไกลอยู่
อ๋อ ไปทางสารคาม ไปสารคามกับมานี่อันไหนใกล้กว่า
พอๆกัน
พอๆกันเลยใช่ไหมอ๋อโอเคครับผม
แต่บางวันก็ขายได้บางวันก็ขายไม่ได้
มาบ่อยไหมครับ
มาบ่อย
อ๋อมาบ่อยอยู่เนาะ
เมื่อก่อนก็ขายสายแอนกันไง
นี่ อ๋อเมื่อก่อนขายสายแองกัสที่ฟาร์มมีกี่ตัวครับ
ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วครับก็เริ่มเริ่มทยอยออกแล้ว
ประมาณสิบ
ประมาณสิบตัวเนาะ
ครับเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ โอเคแองกัสครับผม นี่ตัวนี้สีดำ หมื่นห้าร้อย ฝั่งนี้ปิดไปแล้วนะครับผมเนี่ย ตัวละสี่พันครับ โอ้ ป๋า ของป๋าตัวเมีย
ไอ้นี่ครับ
ของตาบ่ เขาเปิดไว้เท่าไหร่ ตา หมื่นแปดห้าร้อย เดี๋ยวผมให้ดูครับผม แม่ลูกนะครับหมื่นแปดห้าร้อย มีติ่งไว้ห้าร้อย ลูกตัวเมียด้วยนะครับผมนี่สีแดงแดง เอ้ความสูงแม่ก็ประมาณเกือบร้อยยี่สิบครับ อ่า เดี๋ยวไปคุยกับตากันครับ ตาจำเบอร์โทรได้ไหม
จำได้อยู่
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่
สองสี่แปด
หนึ่งเจ็ดสี่สาม
หนึ่งเจ็ดสี่สามขอบคุณมากครับ มาจากไหนครับเนี่ย
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับเสีย
ครับผมโอ้
ไหนตามไม่อยู่บ่
อ่ากำลังมากกำลังมาก
กำลังมาใช่ไหม
แม่
ของเสียมีตัวเมียไหมวันนี้
นี่นี่แม่ลูก
อ๋อแม่ลูกชาโลเล่นี่บ่
แม่
โอ้ว่าของใครครับผมนี่โอ้โห
เนี่ยห้องสองหมื่นหกลูกตัวแม่
บักใหญ่นี่นะ
แม่
ตัวใหญ่มากครับผมสองหมื่นหก
แม่ลูกตัวแม่
เดี๋ยวผมให้ดูการจ่ายลูกเขานะครับ นี่ อุ้ยงามอีหลี นี่นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ โอ้โหดูเหลี่ยมตัวครับผม แม่เขาตัวใหญ่มากนะครับผม แม่ตัวใหญ่จริงเนาะ
ครับ
ลำตัวยาวๆเลยสองหมื่นหก อันนี้เป็นตีเป็นราคาเนื้อเลยไหมนี่
มันถูกเนาะช่วงนี้ไม่รู้จะว่าไงก็ต้องขายตามราคาตลาด
ถูกมากเลย ถูกจริงนะ
อันนี้ลองสองหมื่นหกนะไม่รู้เขาจะให้เท่าไหร่
ครับผม อันนี้ร้องราคาสองหมื่นหกนะครับผมถ้าเมื่อก่อนผมถามหน่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้แต่ก่อนที่แม่ลูกนี่ก็สี่หมื่นนะ
โอ้โหครับผมแต่ให้ลูกสวยเนาะ
ครับอันนี้ทับลูกผสมเทียมมาแหละ
ลูกผสมเทียมใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ก่อนครับ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อย ร้อยสามห้าได้มั้ย
ความสูงประมาณร้อยสามห้า
กะนะกะเอานะ
กาวเนาะ
ไม่ได้วัดกะเล่าๆนะ
ครับผม แต่ลำตัวนี่ยาวจริงๆครับ เดี๋ยวดูครับผมนี่ลูกเขานะครับผม อุ้ย นี่ครับ โอ้ใจลูกงามอีหลี นี่นี่ นี่ ดูฝั่งนี้ชัดกว่าฝั่งนู้นจะย้อนแสงนิดนึง สองหมื่นหกครับผม เสีย ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับเสีย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
หนึ่งสามหนึ่งสอง
หนึ่งสามหนึ่งสอง
ครับ
สองหมื่นหก ครับโอ้โหครับผม โอ้น่าสนใจครับ นี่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  โอ้ เออ วัวสาววัวสาว ชาโลเล่ ส่วนใหญ่จะเยอะชาโลเล่นะครับผม